ยองยอง สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันพุธนะคะ วันพุธนี้พิเศษนะคะ เพราะว่าตัวใหม่เข้าแล้วนะคะ เยกระถางทูบนะคะ เยทูบนะคะ เข้าแล้วเนาะวันนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน เออ อ่ะก็นะคะมาพบกับการอัปเดตนะคะ ประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ ก็ขอบคุณนะคะ คุณพุทธิพงศ์กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันนะคะ ในกลุ่ม Onmyoji ไทยแลนด์นั่นเองเนาะ เออและอย่างที่บอกไปนะ วันนี้ YouTube ก็มาแล้วนะทุกคน เป็นตัวที่เบาบางจางๆ เหมือนควันมันจริงๆนะคะ <laughs> ฟิลได้เวอร์นะคะ อืม ความไฮความอะไรก็คือแบบนะ skill มันอ่อมอ่ะ <laughs> ก็ว่าไม่ได้นะคะเรื่องนี้ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่าวันพุธที่ สิบสาม นะคะ พยนี้จะมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะคะทุกคน เออ ก็ปิดอัปเดตนะคะ บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นนะคะ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นกิจกรรม เรทอัพ นะคะ ชิกิยามิใหม่เนาะ SSR จิโกเคียวนั่นเองนะคะ ก็เริ่มเข้ามาวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถึงวันที่ ห้า ธันวาเนาะ ก่อนเที่ยง ก็จะสามารถนะคะ อัญเชิญนะคะ เรทอัพ ได้ สาม ตัวละครอีกเช่นเดิมนะคะ SSR กับ เอส พี เนาะ สองจุดห้า เท่านั่นเองนะคะ มีพวกที่เก็บ คอลเลกชันครบนะ SSR ครบก็จะเริ่มต้นของเรทจิโกเคียวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งถึงห้าร้อย ใบนั่นเอง อืม แล้วก็จะมี อ่า ตัวไม่ครบนะคะ ก็จะเริ่มที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แรงนะ ฉะนั้นเรทตัวครบก็ค่อนข้างที่จะไม่เห็นออกเลยเรทตัวครบนะ ฉันก็มีเรทตัวครบรอบที่แล้วเห็นมันออกเลย เออ สตรอเบอรี่สุดนะคะ เรื่องนี้ก็ถลุงเอาไหมมันต้องถลุงเอาหรือเปล่าเป็น SSR นะคะ เพื่อเก็บเรทตัวครบไปให้ยายอีสี่ฤดูรอบหน้าหรอ ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าเราจะได้ไหมสามทับสามรอบนี้ เปิด เปิดนอกเรทแล้วแบบ โอ๊ย ตายเถอะนะคะ อีอะไรนะซูซาโนะก็ตำนานช่องเรานะ เรื่องนี้ อื เท่าไหร่นะสี่ร้อยกว่าใบมั้งน่ากลัวมากนะคะทุกคน อ่ะ แล้วก็ทุกๆการอัญเชิญหนึ่งร้อยใบนะคะ ก็จะสามารถเลือกชิกิงามิ เอส อาร์ ได้หนึ่งตัวนั่นเองนะคะ มีของรางวัลแบบข้ามบันไดตามอัญเชิญเนาะ เออ ทุกๆ ทุกๆลงท้ายด้วยเลขศูนย์มั้ง น่าจะ ถ้า ถ้าจะไม่ผิดแล้วนะ อืม แล้วก็ในสารอัปเดตแรก เอส เอส อาร์ จิโกเคียว อ่ะ สารเริ่มต้นใหม่นะคะ มีสามตัวมั้งสารนี้ เปิดด้วยจิโกเคียวนะคะ ตัวที่สองก็น่าจะเป็นสีฤดู เดี๋ยวเราดูว่าตัวที่สามจะเป็นตัวอะไรในร้านค้านะคะ เรื่องนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันแรกก็เป็นเรทอัพเนาะ ตัวละครใหม่ สามครั้งนะคะ พิกอัพ อ่ะ สองนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรม Uber นะคะ ของจิโกเคียวนะคะ กิจกรรมประจำตัวเป็นแบบ Uber หรอ แรงนะ เรื่องนี้ เออ กิจกรรมส่งอาหารไม่ใช่นะคะ กิจกรรมตีบอส Uber นะคะ เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ พอยอถึงวันที่ เจ็ด ธันวานะคะ เฟสแรกนะคะ เก็บฟาร์มแต้ม buff นะคะ เจ็ด วันเนาะ อืม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ นะคะ เฟสสองเนี่ยก็จะเป็นบอสนะคะ อืม จิโกคุเทนนะคะ หลังวันที่ สามสิบ นะคะ ถึงวันที่ เจ็ด ธันวานั่นเองเนาะ อืม อ่ะ มาดูรายละเอียดกิจกรรมเฟสหนึ่งนะคะ อ่า เก็บแต้ม buff นะคะ เจ็ด วันนั่นเองเนาะ จิโกเคียวและฮาการุนะคะ จะมาแทนในตำแหน่ง Onmyoji นะคะ รวบรวมไอเทมนะคะ ที่ใช้สำหรับการท้าทายบอสในกิจกรรมนะ เออ ที่หาได้จากดัน อ่า สำรวจนะคะ มิตามะนะคะ แล้วก็ เอ่อ ดัน อีโว เนาะ ใช้ไอเทมนะคะ ที่หาได้ท้าทายบอสนะคะ Uber ในกิจกรรม สามารถสู้ได้ทั้งแบบเดี่ยวหรือชวนเพื่อนมาร่วมตีได้นะคะ สะสมแต้มกิจกรรม Uber Boss นะคะ แล้วก็ Uber Boss Fest ในการปลดล็อกร้านและซื้อของร้านค้ากิจกรรม มีไอเทมพิเศษนะคะ เออ ที่ได้จากการค้นหาบอสระดับ ห้าถึงหก ได้หรอ อ๋อ ที่สามารถค้นหาบอสได้ แล้วก็มี buff นะคะ ชิกายมินั่นเองนะคะ แปด อี เอ็กซ์ ชิกายมิในลิสต์กิจกรรม ช่วยเพิ่มพลังในการลงในแต่ละวันหรอ อุ้ยแรงมากนะ เรื่องนี้อันนี้ สะสมคะแนนนะคะ ปลดล็อกอะไรอะ พาร์ทนะคะ ประจำกิจกรรม แล้วก็ร้านค้ากิจกรรมนะคะ จะมีสุ่ม เอส เอส อาร์ เอส พี แล้วก็ skin ของยายเอ่อ อะไรอะโคโดคุชินะ มาเป็นไอตัวนั้นเนี่ย นั่นแหละนะคะ ไอตัวนี้เราเห็นในรูปอยู่นะ สีฟ้าๆนะ แล้วก็ดารุมะดำนะคะ กล่องสุ่มกรอบเฟรมพิเศษนะคะ แล้วก็อื่นๆนั่นเองเนาะ อืม อันนี้เฟสแรกนะคะ เฟสสองนะคะ บอสใหญ่นะ จิโกคุเทนนะคะ ต่อสู้ท้าทายบอส มีของรางวัลนะคะ สะสมกิจกรรมนะ เออ มาหลังอัปเดตวันที่สามสิบนะคะ สามสิบคือวันพุธพอดีหรอ อ๋อเหรอ เออ วันพุธพอดีเวอร์นะคะ ประมาณนี้หรอ อ๋อ เพจแรกตีบอส อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ตีบอสใหญ่ก็ไม่ค่อยอะไร ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่อะไรที่เกตเฟสหนึ่งซะมากกว่านะคะ โอ้ น่ากลัวมาก Uber นะคะ ก็มีไกด์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มาดูได้นะคะ ที่โพสต์คุณพุทธิพงศ์นะคะ เขาบอกไว้หมดแล้วนะ มีทีมเฉพาะสำหรับ day หนึ่ง day สอง day สามนะคะ มีไกด์ทีมต่างๆนะคะ ว่าเออจัดทีมตี Uber ยังไงนะคะ ก็มาดูได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่ะส่วนที่สามนะคะ จะเป็นผนึกความทรงจำนะคะ จิโกเคียวนั่นเองเนาะ อ่า เริ่มวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ ธันวานั่นเองนะคะ ฟาร์มสะสมเศษผนึกความทรงจำของ SSR จิโกเคียวนะคะ เพื่อรับของรางวัล หนึ่งพัน อันดับแรกนะคะ หรือผู้ที่บริจาคผนึกมากกว่า สองพัน ขึ้นไป ก็จะได้รับกรอบเฟรมในกิจกรรมนี้นั่นเองนะคะ อาสี่ก็จะเป็นโบนัสขายนะคะ อ้าวไม่ใช่นี่ อันนี้ไม่ใช่ขายยังไม่ขายนะคะ เป็นอัญเชิญแต้มกิจกรรมนะคะ อัปเดตสารแรกของมี skin คานิหรอ แล้วก็ SSR จิโกเคียวหรอ โอ้ มี skin ย้อมสีเข้ามาเลยหรอ โอ้ แรงนะ อ่ะห้านะคะ อันนี้ไง แพ็คขายนะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาหรอ แพ็คเอ่อ Bronze Silver Glow นะคะ อะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เราไม่ใส่ใจดีกว่า หก นะคะ จะเป็นอัปเดตสวนนะคะ เปลี่ยนเพลงหรอ สามารถเปลี่ยนเพลงตาม list ที่เลือกได้ในสวนได้แล้วหรอ จริงหรอ เรื่องนี้ อ๋อ เดี๋ยวเมื่อก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้หรอ อืม อ่ะเจ็ดนะคะ อัปเดตตั้งค่าเขตนะคะ เพิ่มในระบบโหมด Display นะคะ สามารถใช้ skin นะคะ เขตของตัวเองได้แล้วเมื่อไปท้าทายเขตของคนอื่น เออเหรอ เราจะไม่ต้องทนเห็นเขตของคนอื่นใช่ไหม เออ เลิศเหมือนกันนะ แปดนะคะ อัปเดตตุ๊กตา skin กระดาษนะคะ รอบนี้ก็จะมีในส่วนของ เออ คิโยฮิเมะหรอ เอ พี คิโยนะคะ แล้วก็ อาโบสุหรอ มูน มูนอะไรเนี่ย เมเปิลหรอ เข้าหลังอัปเดตนะคะ นี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาก่อนเที่ยงนะคะ เก้าจะเป็นอัปเดตร้านค้าแมวนะคะ เออ ก็มีของมีถุงโชคลาภมาขายนั่นเอง สินค้าอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วน สิบ นะคะ จะเป็นรีเฟรชร้านมิตามะนะคะ ก็อยู่ถึงวันที่ สามสิบ นะคะ ทุกวันในกิจกรรมซื้อ สิบ ครั้งแรกในร้านค้ามิตามะลด ยี่สิบ นะคะ แล้วก็รีเฟรชร้านค้าได้ สามสิบ ครั้งแรกนั่นเองนะคะ อืม อ่ะมาดูในส่วนของแก้ไขปรับปรุงดีกว่านะคะ นี้มาแล้วทุกคนที่ทุกคนรอคอยนะคะ มาอย่างยาวนานนะคะ คุณภาพชีวิตที่แท้จริง หนึ่งนะคะ skill ปรับ เอ ไอ ชิกิมิ SSR เซนฮิเมะนะคะ ปรับให้ตัวเซนฮิเมะนะคะใช้ skill วางเสาและสามารถใช้ skill หนึ่งตีปกตินะคะ ต่อได้ทันทีโดยไม่ต้องสลับ skill นั่นเองนะคะ skill สองนะคะที่ลดลูกไฟแล้วก็ skill ดึงเสานะคะ จะไม่ถูกใช้งานในส่วนของ เอ ไอ Auto Oh my god เนี่ยในที่สุดนะคะ เราก็จะสามารถใช้ใยเซนไม่ปลุกได้แล้วนะเอออะไรวะ เซนปลุกได้แล้วนะคะ เลิศหรอแต่ฉันมีเซนไม่แต่ฉันทำเซนไม่ปลุกไปแล้วอะ skill เต็มด้วย <laughs> เรื่องนี้อ่ะก็ดีเหมือนกันนะ ก็จะได้แบบไม่ต้องย้าย skill ไปมาเลิศเหมือนกัน อ่ะแล้วก็นะคะในส่วนของโหมดพนันนะคะ พี วี พี ดับเบิลยู เอล นะ เขตอารีนาหมาอสูรกิจการดาบยมทูตก็ยังใช้ เอ ไอ แบบเดิมอยู่ อ้าว แรงนะแรงนะเรื่องนี้ อ่ะไม่เป็นไรโหมดโหมดนี้มันไม่ได้จะ auto อยู่แล้วนะคะ อืมเราก็ต้องกดมืออยู่ละ ไม่เป็นไรละกัน อ่ะอย่างน้อยก็พวกตีบงตีบอตีอะไรมันก็ยังใช้อยู่นะ มันก็ยังไม่ต้องดึงเสาเลิศอยู่ สองนะคะ ปรับอะไรอะโมเดลไซส์อัญเชิญ เอส พี นะคะ ยามาหลอดเอ็นมะ และ เอส พี นะคะ อิจิกามารุเลนนะ ตอนเปิดสิบใบเหรออ๋อเหรอ เปิดสิบใบก็เปิดใบแรกมันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เลิศเหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้อะ skin ที่แจกในร้านค้ารอบนี้ก็จะเป็นอีตัวนี้นะคะ หล่อไม่ไหวนะคะ หน้าตาเป็น เอส พี ได้เลยนะเนี่ย ชุดมันเนี่ย เออ อ้าว หายไปไหนละเรื่องนี้ อ่า นี่ไงไง อ๋อ อันนี้ของสีฤดู ไม่ใช่ของเรา อืม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม พยนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมตัวใหม่เข้านะคะจิโกเคียวก็กิจกรรม Uber นะคะ ที่โอละบลอหรือเปล่า เราก็ปล่อยใจอยู่แล้ว เราไม่ได้ไม่อันนี้อยู่แล้วนะคะ เออ แล้วก็มีปรับ อ่า เอ ไอ ของเยเซนนะคะ ประมาณนี้มั้งใหญ่ๆ เออ ที่เหลือมันก็ยิบย่อยนะคะฉันว่าประมาณนี้ ก็ช่องเรานะคะ ก็น่าจะประมาณช่วงเย็นๆนะคะ จะน่าจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่ม ไม่ก็สองทุ่ม คิดว่ากะว่าไปประมาณนี้ เพราะว่าช่วงนั้นก็อาจจะใช้เวลากิจวัตรประจำวันก่อนนะคะ แต่ว่าน่าจะเจอกันเช้านะคะ เปิดยันก็ใครที่จะให้เปิดก็มารอได้ที่ช่อง AjummasCH นะคะ เดี๋ยวจะตั้งไลฟ์ล่วงหน้าไว้นะคะ เรื่องนี้ โอเคเนาะ ประมาณนี้ละกัน อัปเดตวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณ Puripong อีกเช่นเคยนะคะ ที่มาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand นั่นเองนะคะสำหรับใครอยากดูไกด์ดูอะไรก็เข้ามาที่กลุ่ม Onmyoji Thailand เนาะ คุณ Puripong เขาทำไว้เมื่อหมดแล้วนะคะ ก็มาดูได้นะคะเรื่องนี้ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกค น